ไทยบรรลุความตกลงการค้าเสรีระหว่างไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป มั่นใจช่วยสนับสนุนการค้าและการลงทุนระหว่างกลุ่มประเทศยุโรป
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนางคารินเคลเลอร์ซุเทอร์ประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสในโอกาสเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum 2025 ณ ศูนย์การประชุมณ เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ในครั้งนี้ว่าประเทศไทยโดยพันธมิตรภาครัฐเอกชนร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันโดยนำเมนูอาหารไทยที่เป็นที่ยอดนิยมมานำเสนอให้กับผู้เข้าร่วมการประชุมและสื่อมวลชนซึ่งเป็นที่น่าดีใจที่ได้รับเสียงชื่นชมทั้งนี้อาหารไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทยโดยเกษตรกรและผู้ประกอบการกิจการด้านอาหารและภัตตาคารต่างๆร่วมกันสรรสร้างจนทำให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกด้านประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสกล่าวแสดงความยินดีในความสำเร็จของไทยในการจัดงาน Thailand Reception ในครั้งนี้รวมถึงความสำเร็จของไทยในการบรรลุความตกลงการค้าเสรีไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือเอฟตาซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์และจะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการขยายตัวทางด้านการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับสมาพันธรัฐสวิสด้วยนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการยกเว้นการตรวจส่งตราและการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสีเขียวของไทยหรือ Green Transition โดยนายกรัฐมนตรีจะร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลง FTA ไทย EFTA ในวันนี้ในเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงดาวอสซึ่งข้อตกลงครั้งนี้ประกอบด้วยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ ลิกเทนสไตน์ และประเทศไทย ซึ่งจะทำให้การค้าระหว่างไทยกับประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปมีปริมาณมากขึ้นจากกำแพงภาษีที่ปรับเปลี่ยนลดลงอยู่ในข้อตกลงต่างๆ ผมชราทิพยานนท์รายงานค่ะ